สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันยามแลงเนาะยามเลิกงาน ในช่องของ ลูกปุยหน้ามนต์คนโคราชเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิ มาเว้า หยังให้ฟังเนาะ คือ เป็นหยังล่ะ เอ่อ มาเว้าเอ่อ ว่าเป็นหยัง เจ้าของอยากอั่น เอ่อ มาเฮ็ด อั่น YouTube ไม่มาเป็นยูทูบเบอร์เนาะ เพราะว่า อิหยังติ เอิ่มข้อยก็เป็นคนมักเบิ่ง YouTube ผู้นั้น YouTube ผู้นี้บัดตาทีนี้ก็ เบิ่งไปหลาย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  เนาะบัดตานี้ก็ว่าเอ้า อั่นเขาคือเฮ็ดได้บัดเจ้าของคือสิเฮ็ดบ่ได้เนาะแม่นบ่ แม่นบ่จ้า บัดตานี้ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งอั่น ว่าเฮ้ยประสาลงคลิปวิดีโอซื่อๆถ่ายวิดีโอแล้วก็ลงคลิปว่าซั้น ความคิดเจ้าของเดะนี่ บัดตานี้เนาะ มาเฮ็ดเองเฮ็ดเอง โอ๊ยจักว่าเฮ็ดจั่งใด จักว่าอันนั้นเอาจั่งใดจักว่าโหลดจั่งใดจักว่าเอา แอปพลิเคชันหยังแหน่ อั่น อั่นลงก็ลงในดอกดื้อดื้อโดดโดด ตัดคลิปก็บ่ทันเป็นเฮ็ดคลิปก็บ่ทันเป็นเบิ่งกล้องก็บ่ทันเป็น อั่น เบิ่งไปเว้าไปมองเพดานมองนั่นมองนี่ไปว่ามันยากยากค่ะ อั่นอย่าว่ามันง่ายเด้อถ้าคนบ่เคยเฮ็ดอีหลีเดะ อั่นแล้วก็มาให้มาให้มานั่งเว้ากับอั่นกล้องแหม มันก็ยากเนาะ หรือว่าหมู่เจ้าว่าจั่งใดว่ามันเฮ็ดง่ายติแต่ว่าก็ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นก็ง่ายง่ายล่ะเนาะแต่ข้อยน่ะมันยาก งึดงึดอั่นเวลาไปเบิ่งอั่นอั่น YouTube อั่นห่าลางเที่ยอั่น อั่น อั่นพี่ป้าน้าอาหรือว่าอั่นตาสีตาสาหรือว่าคุณย่าคุณยายห่าลางเที่ยเพิ่นก็ เอ้าเพิ่นคือเฮ็ด YouTube ได้วะจั่งซี้นะ อั่นคิด คิดไปก็เอ้าเพิ่นไปเฮ็ดจั่งใด เนาะเพิ่นคือสามารถลงคลิปเป็นสามารถอัดวิดีโอเป็น มันก็ ก็แน่นอนค่ะมันก็อาจจะมีคนช่วยเบิ่งช่วยนั่นล่ะแต่ว่าหั้น แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นก็ยังว่าโอ้เพิ่นก็ ยังเฮ็ดได้เป็นหยังเจ้าของคือบ่อั่นลองเฮ็ดเบิ่งนะแล้วเพิ่นก็คนแต่ละคนนี่เพิ่นก็คนติดตามหลายเนาะ อั่นจั่งเราเดี๋ยวกะดอกกะแดกเบิ่งแหน่ อั่นบ่อั่นบ่น่าสนใจบ่นั่นบ่นี่ก็บ่มีคนติดตาม นี่ก็มีอยู่ห้าคนปานใดสิอั่น อิหยังเกาะ ปานใดสิอั่นอั่น สร้างรายได้คือเพิ่นได้บุนี่พู้นเป็นพันคนพู้นเดะสิให้มาติดตามข้อย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะอือ จักสิเฮ็ดมื้อนี้ก็อั่น สำหรับตัวข้อยเองเนาะเปิดอั่น อั่นเปิดร้านนวดอยู่กับสามีเนาะ มื้อนี้ก็นวดลูกค้าไปก็คิดไปว่า โอ้ยจักสิเฮ็ดมาเฮ็ด YouTube เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดคอนเทนต์หยังเฮ็ดจักสิมาเฮ็ดจั่งใดให้อั่น หมู่เจ้าได้มักได้เบิ่งกันแล้วก็อั่นกดไลก์กดแชร์กด กระดิ่ง Subscribe อิหยังนั่นน่ะ อั่นตามแหน่พอสิได้มียอดคนดูยอดวิวยอดหยังแหน่ ก็ยากเติบอยู่ค่ะ หรือว่าพี่น้องคิดว่าจั่งใดแม่นอยู่หมู่เจ้าก็อาจสิบ่ได้สนใจอิหยังจักแม่นมาเว้าเว้ามาจ่มมาอั่นอั่นเมาะๆแมะๆอิหยังของมันบุนี่ว่าจั่งซี้ล่ะ อั่นก็ธรรมดาล่ะเนาะ อั่นอั่นความอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็มาหัดเว้าคนบ่มักเว้าบ่มักหยังก็มาหัดเว้า อั่นเว้ากับกล้องมันก็ ยากเติบอยู่เด้อ มันบ่คือรับโทรศัพท์ อั่นลูกค้าเด้ฮัลโหลติอือบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาก็คุยไปได้เนาะ อันนี้เบิ่งมานั่งเบิ่งเจ้าของ อั่น จ่มใส่ YouTube จั่งซี้ รึหมู่เจ้าว่าจั่งใด การเฮ็ด YouTube นี่มันก็ มันก็เป็นที่อิหยังที่ ท้าทายอย่างหนึ่งที่ว่า อั่น คนเรานี่ ก็ลองเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ก็ก็เท่านั้นล่ะค่ะ ก็อยากอยากรู้แต่ว่าก็อยาก อยากนำเสนออิหยัง อั่นดีดีหรือว่าอิหยังที่เป็นความรู้หรือว่าอิหยังที่เป็นประสบการณ์เจ้าของให้ทุกคนได้ได้เบิ่งได้ชมได้ฟังเนาะ ห่าลางเที่ยมักหรือว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เนาะ อั่น อั่นก็คือก็คือจั่งก็คือจั่งว่าล่ะเนาะ อั่น ไอ้การเป็นยูทูบเบอร์นี่ มันก็บ่ได้ ง่ายง่ายเพราะว่าเราเราอยู่จั่งซี้บ่ได้ บ่ได้ไป อั่น อยู่นำเกาะกระแส อั่น พวกเพิ่นที่เพิ่นมีวิวหลายหลายหรือว่ามีคนติดตามหลายหลายเราก็บ่รู้จักเพิ่นดอกเนาะ จักสิไปเกาะจั่งใด อันนี้ก็ไปตามมีตามเกิดเอา เจ้ามัก <laughs> เจ้าก็กดแหน่บางคน บางคนก็เวลาข้อยข้อยแชร์ไปในเฟซเพิ่นก็กดไลก์กดแชร์ในเฟซแต่ว่ามันก็บ่ได้ไปกด อั่น ติดตามใน อั่น YouTube ช่องช่องของข้อยมันก็ มันก็มันก็ บ่ได้เกิดอิหยังขึ้นค่ะ เพราะว่า อั่น กด อั่น ไลก์กดแชร์นำเฟซมันก็ธรรมดาเนาะ อือ อั่น ถ้าอยากสนับสนุนให้ข้อยเฮ็ดอีหลีพวกเจ้าก็ อั่น กด อั่น เข้าไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็ กด อั่น อั่น ติดตามให้ข้อยแหน่ข้อยก็สิได้มีคนติดตามเพิ่มขึ้น อั่น จากห้าคนก็อาจสิเป็นหกคนเจ็ดคนแปดคนไปเรื่อยเรื่อย ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดคือเพิ่นสิหาเรื่องมาเว้าเล่าสู่กันฟังให้ดีๆหรือว่า สนุกสนานหรือว่าก็อะก็อาจสิเล่าประสบการณ์ของพ่อเจ้าของทำทำงานทุกวันเนาะ ก็บ่แม่นทุกวันเอ่อปีอั่น หยุดวันอาทิตย์ ก็สิมาเล่าเรื่องประสบการณ์เฮ็ดงานแหน่กับลูกค้าแหน่เพราะว่างานการบริการนี่มัน มันก็ระดับหนึ่งที่ว่าก็ยากอยู่เพราะว่าเราเจอ คนหลากหลายก็อาจจะมีแนวเว้าแนวจาให้ได้ ให้ได้ อั่น ฟัง กันอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด เว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะอั่นจ๊ะพู้นน่ะนะจ๊ะพู้นน่ะนึกเบิ่งแหน่เว้า <laughs> แค่นี้ก็ตื่นเนาะ ตื่นเจ้าของค่ะ อั่น ความเป็นจริงก็ อยากให้คุณสามีล่ะเข้ามาเห็นเพิ่นเว้าเก่งบัดเพิ่นนั่นก็โอ๊ยเข้ากล้องฉันจักสิเว้าหยังเนาะก็เลย อือก็เลยเฮ็ดแต่เจ้าของนี่ล่ะค่ะ อั่น ก็อาจสิมีคลิปอั่นคลิปอั่น อั่นกินแหน่ ห่าลางห่ามีหยังแซ่บๆก็สิมาอั่นอั่นถ่ายคลิปอั่นสู่ สู่อ้าวสู่หยังล่ะอืม มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ก็หวังว่าทุกคนสิชอบ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอย่าลืม อั่น ไปเข้าไปกดติดตามข้อยใน YouTube แหน่เด้อหนูปุยหน้ามนต์คนโคราชเด้อจ้าขอบคุณค่ะ